สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เชลซีทำได้ใช่ไหม
เชลซีคว้าแชมป์โลกไปแล้วนะครับ นัดชิงชนะเลิศเมื่อคืนนี้เชลซีถล่มเปแอสเช 3 ลูกแบบเหลือเชื่อจริงนะครับ นัดชิงชนะเลิศบอลสโมสรโลกที่อเมริกานะครับ เชลซีพบกับปารีสแซงต์แชร์แมงแชมป์ยุโรปนะเกมนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มานั่งดูกับประธานฟีฟ่าจานี่อินฟานติโนนะครับนาที 22 เชลซีขึ้นนำนะครับ โคลพาลเมอร์ยิงเสียบมุมอย่างเฉียบขาดนะครับ 1-0 ครับ เฉียบขาดกว่าแล้วก็สดกว่านะครับเชลซีนาที 30 เชลซีสวนขึ้นมานะครับ ลิวายโควิลเปิดยาวนะแล้วไปจบที่โคพาเมอร์เหมือนเดิม ยิงมุมเดียวกับลูกแรกเลยนะครับ โคขี้หนาวเหมาคนเดียว 2 ลูก 2-0 ยังไม่พอนะครับ นาที 43 เชลซีได้ประตูที่ 3 นะครับ โคพาเมอร์แทงทะลุช่องให้ชัวเปโดรนะครับกองหน้าคนใหม่ซัดตูมเดียวเข้าไปอีก ครึ่งแรกเหลือเชื่อนะครับ เชลซีนำเปแอสเช 3-0 นะครับ สกอร์ขาดลอยแบบโอ้โห ใครจะไปคิดดูนะครับ
นี่แชมป์ยุโรปนะเนี่ย
แล้วครึ่งหลังเนี่ยใช่เปแอสเชเหลือ 10 คนด้วยครับ ครึ่งหลังนาที 85 นะครับ เจ้าเนเวสไปดึงหัวฟูของมาร์คคูคูเรยานะครับ โดนไล่ออกก็ไปอีก คือตอนแรกแจกใบเหลืองนะครับ แต่ว่าเช็ค VAR แล้วเปลี่ยนมาเป็นใบแดงนะครับ เชลซีชนะขาดลอยนะครับ ถล่มปารีสแซงต์แชร์แมง 3-0 ได้แชมป์โลกครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับ นี่ครับถ้วยแชมป์สโมสรโลกเวอร์ชั่นใหม่นะครับ ท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับประธานฟีฟ่านะครับ เอามาให้ริสเจมส์กัปตันทีมนะครับ เชลซีนอกจากได้แชมป์แล้วกวาดเงินรางวัลกลับบ้านไป 90 ล้านปอนด์นะครับ โอ้โห เหนื่อยแต่ว่าคุ้มแล้วครับ รายการนี้นะ